ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ มาอัดคลิปแป๊บเดียวครับสำหรับไก่หน้าซีดนะครับ ที่หลายๆคนทำกันนะครับ แต่ผมก็ทำเหมือนกันครับ ทั้งให้น้ำตาลทั้งอะไรนะครับ แต่ผมเห็นตัวนี้ครับเพื่อนๆ ยาเสริมธาตุเหล็กครับตัวนี้ อันนี้เป็นยาที่ผมไปบริจาคเลือดมานะครับ เพราะว่าบริจาคเลือดปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ยาตัวนี้มาเพื่อสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ ที่จะเอามาให้ไก่ นะครับ เวลาหน้าซีดอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คนที่บริจาคเลือดเขาจะให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นการสร้างเม็ดเลือดแดงให้ขึ้นมาใหม่นะครับ จากเลือดแดงที่เราไปบริจาคเลือด นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าการที่ผมมาให้ปุ๊บเนี่ยไก่ที่ผมหน้าหน้าไม่ค่อยแดงเนี่ยไก่ที่ผมป่วยเนี่ย มันจะหายหรือเปล่า ตอนนี้ตัวที่ผมรักษาอยู่ค่อนข้างที่จะ โอเคมาแล้วนะครับ เริ่มกินข้าวเองได้ครับ แต่ยังผอมนะครับ หน้าส้มบ้าง หน้าซีดบ้าง แดงบ้างนะครับ แล้วแต่บางกรณีนะครับ แต่ไม่ถึงกับแดงตลอด ไม่ถึงกับซีดตลอด เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ นะครับ เอาตัวนี้ไป ไปทดลองดูนะครับ นะครับ ให้วันละเม็ดดูครับ เหลือประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สักสิบวันนะครับ สักสิบวัน สิบสองวัน เหลือสิบสองเม็ดพอดี นี่ผมกินไปก่อนนะครับ เพราะว่าคราวก่อนผมไปบริจาคเลือดแล้วเขาให้มาแล้วก็กิน นะครับ ก็เลยมันเหลือครับ มันเหลือกินไม่หมดครับ ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวเอาลองให้ไก่ดีกว่า นะครับ ตัวที่มันป่วยนะครับ แล้วก็หน้าซีดแล้วก็รักษาให้ นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าหายก็จะจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่า ยาตัวนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ดีไหมนะครับ จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ